มาวันนี้ มาเก็บกระเทียมป่านำกันอีกมื้อนี้ เก็บหม่องใดคักมันก็หลายแต่มันบ่จักคำสิเอาเด้อมื้อนี้มันหลายคักโพด อยู่แต่ดอกมีแต่กองามงามหอมหอมย่างเข้ามา หอมคักหอมแน่ แต่ว่าข้างเทิงมันบ่ทันได้สูงปานข้างล่างเนาะ ข้างล่างมันเปียกมันก็เลยสูงมันสิขึ้นดอกแล้วเนาะข้างล่างอันนี้ก็ยังต้นน้อยๆอยู่ เบิ่งมันก็ต้นน้อยๆอยู่เด้ข้างเทิงเด้อนี่ มันหัน อันนี้ข้างเทิงบ่ต้นสูงปานใด เฮาสิย่างลงไปเอาข้างล่าง เดี๋ยวเบิ่งข้างเทิงมันกระเทียมต้นน้อยแล้วมันก่อนนะเนาะมันหอม มันนั่นเขาเอิ้นหยังก็มันต้นใหญ่นะ เนาะมาเก็บกระเทียมนำกันนะจ้ะ มื้อนี้มาเก็บกระเทียม ป๊าด อุดมสมบูรณ์อีหลีอยู่เยอรมันนี่ อยู่เมืองนอกเนาะเนาะบ่แม่นแต่อยู่เยอรมันเนาะอยู่เมืองนอกมันมีดอก อยู่บ้านเรามันสิขึ้นให้บ่เอา เบิ่งเดี๋ยว มา ป๊าด สวยสวยเบิ่งเดี๋ยว ตัด ตัด เมื่อกี้ก็ พากันไปเอาอยู่พุ่นเนาะมันกระแดกกระตานแล้วล่ะ มันเนี่ย งามงาม แต่ว่าต้นนี้มันก็ จะบ่แซ่บปานใดเราหาเอาต้นน้อยๆมันสิแซ่บมันจั่งกรอบ เนาะ บ่ทันได้ไปซื้อขากล้องใหม่อยู่ อันกล้องอัน มื้อนั้นย่างของ ใหม่แล้วก็ขากล้องหัก เลยบ่ทันได้ไปซื้อใหม่อยู่ทันได้ว่าง โอ้ยพี่น้องเอ้ยแบตข้อยก็สิหมด แบตก็เบิดเร็วๆดอก เดี๋ยวเห็นบ่จ้ะ หม้องนี้คือหาใหม่นะ อืมกล่องงามอะ สวยๆนะ ตัดเอาก่อนนี่แหละ มาเด้อมาเก็บนำกัน ไปคั้นส้มไว้หลายกระปุกแล้วล่ะ กลับเอาไปอั่นปาดน้อยๆแช่ช่องแข็งไว้ถ้ากินนะจ๊ะ ไว้ถ้าผัด เนี่ยสวยปะ มีดข่อยไปใส่ หามีดเลย <coughs> สวย มันคือหลายแต่บ่จักคำสิเอาแต่มันหลายกับคนเนาะ หลายคักหลายแน่ กินผู้เดียวก็กินบ่เบิดดอก แต่ว่าหั้งเอาไปเก็บไว้ถ้ากิน เพราะว่ามันเกิดปีละเที่ยเนาะจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักดอกเพราะว่ามันมีกลิ่นปากเนาะ กลิ่นกระเทียมสำหรับฉันน่ะหอมมาคักพู้นแหล้ว แต่ฝรั่งเขาไม่ชอบนะคะ <laughs> เอาไว้เราขึ้นรถนำพู้นแหล้ว ห่าลางคน <coughs> มันกลิ่นแรงโพด นี่ค่ะ สวยบ่ มาเด้อมาเก็บนำกันมาเนี่ย บ่มีเวลาเฮ็ดให้เบิ่งดอก อันบ่มีเวลาอั่นเฮ็ดอันคั้นส้มให้เบิ่งดอกจ้าคั้นส้มบ่คือหมู่เดะบ่ได้เอาไปคั้นเด้จ้ะ ต้มน้ำร้อนลวกลวกแล้วมันนี่ก็ลวกลวกพอน้ำร้อนร้อนคักๆแล้วมันนี่เอาลงลวกแล้วเอาขึ้นเลยนะจ้ะแล้วมันนี่ก็เอามาเฮ็ดส้มผักเลยเด้อ เอามาแช่ส้มผักเลยบ่บ่คั้นเด้จ้ะ แล้วมันก็สิเป็นอ่า เป็นแบบนี้งามๆคือเก่าเราไปคั้นบ่คั้นส้มนะจ้ะ คั้นส้มอยู่แต่ว่าหั้งบ่เอาคั้นนะ ไปลวกน้ำร้อนซื่อๆแล้วก็แช่อันนั้นเลย เอาเอาเอาให้มันสะเด็ดน้ำแล้วมันก็เราเอาลวกน้ำร้อนทำให้พอเราลวกแล้วมันก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอามาแช่น้ำข้าวม่าหรือว่าน้ำส้มกินเลยก็ได้ แล้วเราก็ปรุงปรุงที่อย่างที่ชอบ มักไผมักมันรสไผรสมันเรามักรสจั่งใดเราก็ปรุงรสจั่งซั้นล่ะจ้ะซิมเอาปรุงเอา มันก็จะอร่อย แต่สำหรับฉันบ่เคยคั้นจักเทื่อเด้อผักมีแต่เอามาลวกน้ำร้อนเลย ลวกแล้วก็เฮ็ดแช่น้ำเข้ามาเลยแล้วก็เราก็ปรุงเอาว่าแซ่บหรือบ่แซ่บเค็มเท่าใดเท่าใดรสใครรสมันแซ่บไผแซ่บมัน เอารสเจ้าของแซ่บเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ